เอาชุดไปนวดหน่อยครับเพื่อนๆดู โอ้ สุดยอดเลย กระชับดีมาก ต้องบอกว่าสองส่วนใส่สบายไปเยอะประสบการณ์ครั้งแรก โอ้แต่มัน safe กว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับชุดสองส่วนนะครับ นี่ครับข้างในนี้เป็น inner นะครับที่ซื้อใน Shopee ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถไปซื้อได้ใน Shopee ครับราคาดีมากสามร้อยบาทใส่ดี inner มันทำให้เราใส่ racing suit ได้ง่ายครับ มันจะลื่น รู้สึกว่าพอใส่ racing suit ครับก็รู้สึกว่ามันกระชับกระชับมากแล้วก็แต่เป็นอาจจะยืดนะครับแล้วก็ flow ลม flow ดีมากนะครับสำหรับ racing suit ตอนขี่ไม่รู้สึกร้อนเลยครับเพื่อนๆ แต่ถ้าช่วงรถติดนะครับจะเริ่มรู้สึกร้อนมาก เห็นฝรั่งเขาใส่แล้วเราได้ใส่ก็รู้สึกว่าในมุมมองทางยุโรปก็รู้สึกว่าจะใส่สบายนะเพราะว่าบ้านเขาค่อนข้างอากาศเย็นนะครับยุโรปอังกฤษอะไรพวกนี้จะชอบใส่ racing suit กัน ส่วนบ้านเราก็แนะนำขี่กลางคืนนะครับจะไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่ ถ้าขี่กลางวันผมว่าขาแตกแนะนำเป็นชุดแบบสองส่วนแล้วก็เป็นแบบตะข่ายนะครับมีกาตรงนี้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 แล้วก็ด้านหลังแต่แบบนี้ safe กว่าเยอะถ้ามุมมองของ อืมการใช้งานนะผมว่าแบบสองส่วนใส่สบายกว่าเยอะ inner มันทำให้เราถอดชุดได้ง่ายขึ้น นี่ นี่ นี่ข้างในเขาเรียก inner สีดำๆมันทำให้เราใส่ชุดง่ายถอดชุดง่าย นี่ไม่ยากไม่ยากนี่เขาเรียก inner นะสีดำๆนี่ racing suit ตอนแรกผมก็ไม่เคยเข้าใจว่านี่ inner มันก็เรียก racing suit อันนี้ inner นะครับ โอเคประมาณนี้ ถ้าอากาศหนาวผมแนะนำนี่ฟ้าติดอากาศเย็นๆนะผม Racing suit นะรอ รอเลย จะมารีวิวในเรื่องของ Racing suit แล้วก็ inner นะครับไปลองมาแล้วนะครับเมื่อกี้ นัดเพื่อนนะครับไปทานข้าวแถวกมแปดรามอินทราใส่ inner นะครับใส่ดีนะค่ายนี้นะครับลองหาใน Shopee ได้เลยครับราคากันเองประมาณสามร้อยกว่าบาทกระชับ สั่งตามไซส์ได้เลยนะครับทั้งเสื้อและก็กางเกง ครับจะมารีวิวในเรื่องของการใช้งาน in แล้วก็ inner นะครับก็ช่วยในการซับเหงื่อนะครับไม่ให้ไปโดนตัว Racing suit นะครับทำให้เราสวมใส่ Racing suit ได้ง่ายขึ้นด้วย นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าใส่ Racing suit รู้สึกกระชับดีมากนะครับถ้ากลางวันก็น่าจะร้อนมากนะครับถ้าเทียบกับชุดสองส่วนได้ใส่ได้เอาไปนวดนวดหนังให้มันมีความยืดหยุ่นนะเพราะว่าเพิ่งซื้อมาไม่นาน นะครับรู้สึกว่าได้เรื่องของความกระชับนะครับความเท่นะครับเพราะว่าผมใส่ Racing suit แบบสองส่วนแบบสไตล์ touring ประจำอยู่แล้วใส่รองเท้าหุ้มข้อสไตล์ racing ปกตินะใส่จนชินนะครับแต่พอเรามาใส่ racing suit เนี่ยรู้สึกว่าเขินเล็กน้อยตอนเดินออกไปจากห้องนะครับเขินเล็กน้อยแต่ก็มันมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเพราะว่าหนึ่งเราปลูกฝังตัวเองในเรื่องของความปลอดภัยมาได้ประมาณ สี่ห้า ปีครับนะครับได้จากได้ประสบการณ์มาจาก จี ดี นะครับคันที่คันที่หนึ่งนะครับสีเทาถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาเนี่ยจะเห็น จี ดี สีเทานะครับก็คือคันนั้นเป็นครูผมเลยทำให้ผมขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นศึกษาชุดในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยศึกษาวิธีการขับขี่ให้ถูกต้องตามหลัก ตามหลักของกฎหมายตามหลักที่สามารถจะใช้ในบ้านเราได้นะครับใช้ในเมืองใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับระยะสายตาควรจะมองให้ไกลนะครับมองซ้ายมองขวาดีรถเข้ารถออกรถยูเทิร์นเราต้องตบไฟกระพริบอย่างไรนะครับใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับควรจะมีสติและก็สมาธิในการขับขี่นะครับ พูดถึงหมวกโนแลนนะครับโนแลน X Lite นะครับ เอ็กซ์ แปดศูนย์สาม อาร์ เอส รู้สึกกระชับมากดีช่วงนี้ นะครับเพราะว่าโครงโครงหน้าเราไม่เหมือนฝรั่งนะครับเราเป็นเอเชีย นะครับถ้าแนะนำก็แนะนำเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับตัว A นำหน้านะครับนั่นคือหมวกเอเชียนะครับอันนี้พี่ภูของเจ็ดก็แนะนำมาก่อนซื้อแล้วแต่ส่วนตัวชอบ Alex Lin นะครับชอบลายของ Suzuki อยู่แล้วก็เลยซื้อ หมวกรุ่นนี้มาใช้นะครับตอนนี้ก็ศึกษามา ชัดเจนเลือกหาโปรโมชั่นร้านที่เราคิดว่าคุ้มที่สุดละจนเจอ นะครับในเรื่องของหมวกนะครับน้ำหนักเบานะครับแต่ช่วงนี้จะค่อนข้างบีบหน่อยนะครับใส่ไปนานๆนะครับลมโปดีนะครับมีเสียงลมเล็กน้อย นะครับที่ว่าการฝ้าการลมอะไรเงี้ยก็คือช่วยไม่ได้เลยนะครับเปิด เปิดให้ลมมันออกตรงนี้ครับก็ช่วยไม่ได้นะครับรู้สึกว่าพอรถติดเนี่ยฝ้าขึ้นไปที่ตัวตัวเลนนะครับตัวเลนหมวกเลยนะครับ ต้องเปิดอ่าเปิดให้มันขึ้นมาระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้ลมมันเข้าแล้วก็ไม่เป็นฝ้านะครับแต่ในเรื่องของน้ำหนักนี่เบามากนะครับนะครับหมวกดีหมวกน้ำหนักเบาใส่กระชับหัว โอเคมีประมาณนี้นะครับแนะนำนะครับในเรื่องของความปลอดภัยครับเพื่อนๆ ชุด racing suit แบบสองท่อนนะครับอันนี้ใส่สบายสุดละถ้า racing suit แบบสนาม ใส่ยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าใส่ทุกๆวันใส่บ่อยมันจะชินเองนะครับแต่ในเรื่องของความคล่องตัวนะผมแนะนำแบบสองส่วนนะครับสไตล์ touring จะใส่สบายลม flow กว่า นะครับอันนี้ได้ความเท่แต่ความปลอดภัยเนี่ย racing suit แบบสนามเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยกว่านะครับตอนล้มตอนอะไรเงี้ยครับมันกันกระแทกทุกจุดเลย นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะถ้าถ้าจะใส่ Racing suit กลางคืนเนี่ยถือว่าโอเคนะมันไม่ร้อนอากาศมันไม่ร้อนนะครับแล้ววันไหนเนี่ยกลางคืนอากาศเย็นๆสบายนะผมบอกเลยนะ Racing suit เนี่ยเฟี้ยวนะครับตอนไปนั่งกินข้าวเราก็ถอดออกเอาไว้ประมาณนี้นะครับประมาณเอวไม่ต้องถอดหมดดึงไว้ประมาณเอวแล้วก็พิงกับเก้าอี้นะครับนั่งกินข้าวรอๆได้เลยนะครับพอกินเสร็จเราก็ดึงกลับมาใส่ปุ๊บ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 ไปขับรถเล่นกันต่ออันนี้นะ Racing suit ผมว่าเฟี้ยวสุดละความเท่นะครับความเท่ความปลอดภัยค่อนข้างสูงกว่าแบบสองส่วน นะก็ขอไปพักผ่อนพรุ่งนี้ทำงานกันต่อแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับเพื่อนๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ